ครับผมก็สวัสดีครับผมมาดูชมกันหลังเลิกงานฝนก็จะตกมาครับผม ตอนนี้จะเป็นเอกมงคลนะครับผมบานนาสีก็เลยเชือดหน่อย ตัวนี้จะเป็น อะไรก็จะไม่ได้เนาะ ตัวนี้เป็นพิตตี้นะพิตตี้จะดอกสวยนะ ตัวนี้ก็จำไม่ได้เช่นกัน จำไม่ได้เช่นกันนะจำไม่ได้ เพราะว่าถ่ายให้ดูนั่นแหละ เผื่อชอบ อังกอร์ต้นหนึ่งเล็กกว่าเพื่อน ก็ไม้ ประมาณที่เราเห็นนะตามฟอร์มที่เห็นนี่แหละ ก็ชุดนี้ก็อยู่ที่4ต้นเนี่ย5ต้น1 2 3 4 5 5ต้นนี่400 บาท แค่นั้นเองนะ แค่400 บาท มันจะได้อะไรไหมเนี่ย420 บาทก็แล้วกันหากชอบนะหากซื้อ420 บาทก็แล้วกัน ก็ต้องมีค่ากล่องด้วย420 บาทนั่นแหละหากชอบนะ5ต้น แต่ว่าไม่ก็ผ่านไป อันนี้ดอกร่วง จะหมดแล้ว ต้นใหญ่ดอกสวยนะนี่ผมปัดแต่งกิ่ง ครั้งหนึ่งก็จะแทงช่อดอกไม้เรื่อยนะดอกออกหมดก็อันนี้ต้นนี้จะออกดอกได้ดีมากออกดอกถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนะหน้าหนาวจะออกดอกเต็มต้นจะสวยมากๆเลยต้นนี้ ก็เป็นไม้ที่อายุมากๆแล้วนะต้นใหญ่ ต้นนี้ 4,800 ขายจริง 4,800 ต้นใหญ่นะต้นใหญ่ต้นใหญ่ เป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์ ไม้สวย ก็ประมาณนี้แหละนะบ่าวเนาะใช่ไหมลูก ขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมชุดนี้ก็5ต้น420 บาทก็แล้วกันนะเผื่อชอบก็ มาประมาณนี้แหละครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณและสวัสดีครับ